สวัสดีด้วยครับอยู่ผมครับ icemas นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา ตู้ของ เนเรียกับกินจอแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในภาคในภาคของภาคนิยายนะครับ ซึ่งผมก็ไปได้ทำการฟาร์มเพชรแบบ ฟาร์มแทบตายนะครับ ก็ได้ ก็ ครบ สิบเอ็ด step พอดีเลยนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ เอ้ยลูกแก้วสินะครับ ก็เรามาเริ่มที่กล่องแรกกันเลยดีกว่า อย่ารอช้าเลย ขอให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ถ้าเป็นสีทองผมขอข้ามนะครับ เฮ้ย ข้าม เรียกเปิดมา เปิดมาก็ทุเรศเลยอะ ไปที่กล่องต่อไปเลยนะครับ เฮ้ย step step สองมันยังไม่การันตี มันไปการันตี step ห้าแล้วก็ step สิบ เฮ้ย เฮ้ย มันเหลือง มันเหลืองมาสองตาเลยนะเนี่ย โห ขอเนว ขอเนวไม่ก็กินจอนะครับ ก็ในตู้นี้นะเอ้ยผมลืมพาไปดู ในตู้นี้นะ มันมีเอ่อ มันมีตัว ของ ในภาคนิยายแล้วก็พวกกินจอเนวครับ ที่รวมร่างกับโฮเคียวคุ แล้วก็เป็น ปู่ของตระกูลคุจิกินะครับ แล้วก็มี โยรุอิจิ แล้วก็มีกินโจนะครับ แล้วก็มี นอยโทล่า แล้วก็ ซาเอลพอลโล แล้วก็เนว เนวล่างอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผม ผมขอได้เนวนะครับ จริงๆมันก็ชื่อเนเรียแหละ แต่ผมเรียกเนวนะ มัน step ต่อไป อย่าเกลือ พอคลิปที่แล้วก็เกลือไปกับฮอนไกเมื่อวาน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย กูเกลือกับฮอนไกไม่พอเหรอ เดี๋ยวเราไปที่ รอบถัดไปเลยนะครับ step ที่สี่มันยังไม่การันตีใจเย็น ขอตัวดีๆ ถ้าออก ถ้าการัน ถ้ามันออกตอนการันตี ขอออกสักสองเอ้ย yes โอริฮิเมะ
私たちにも守るべきものはある。
เนว เนเลีย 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 yes เอ้ย ตัวนี้เลยที่ผมต้องการ มีอีกเป้า มีอีกเป้า ยัง ยัง ไม่ใช่ น่าจะมีตัวเดียวปะ ข้าคือรันคาโอซิโม ว่าแล้วตัวสีดาว เฮ้ย เฮ้ย ถือว่า ถือว่ารู้ล่วง ถือว่าผม ถือว่าผมรู้ล่วงละ <laughs> ได้เนเรียมา ไป step ต่อไป อันนี้ step ที่ห้าใช่ปะ มันการันตีอ่ะ ใครวะ ใครวะ ใคร โอ้โห นอยโทล่า นอยโทล่าร่างญี่ปุ่น น่าจะมีตัวเดียวแหละ เออ อย่างที่คิดเลยว่ามีตัวเดียว เฮ้ย ถือว่าได้อยู่ ถ้าได้กินจอนี่จะดีมากเลย ดีนะ ดีนะที่ยัง ที่ยังไม่เกลือกับเกมนี้ ดีนะโชเอ้ย เฮ้ย ห้าดาวอีกแล้ว กินจอ กินจอ กินจอครับ อู้สุดยอดมากน้อง ต้องมีตัวอื่นดิ อันนี้สี่ดาว มี ตะกี้ผีเสื้อมาตั้งสามตัวเลยนะ เฮ้ย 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 ดวงดีว่ะไอ้เหี้ย กู ผม ผม ผมเกลือแดกไปในกาชาคอนไกอ่ะ แล้วผมแม่งดวงดีในนี้ว่ะ ต่อต่อต่อ ห้าดาว ห้าดาว โอ้ ห้าดาวอีกแล้ว สามรอบ กินโจ เอ้ย กิน กินจอ กินจอตัวที่สอง แม่ดีจริงๆ น่าจะมีตัวเดียววะ งั้นขอข้ามเลยกันนะครับ เออ เฮ้ย แล้วก็มีลุง มีหัวหน้าตระกูลของคุจิกินะครับ ใช่ป่าวะ มีลุงคนนี้ เฮ้ย ถือว่าดวงดีนะ สิบเอ็ด step นี่ ใช้ได้เลย step นี้ขอห้าดาว ขอห้าดาว สีทองก็ได้ไม่เป็นไร ห้าดาว เอ้า ไม่ยังยัง เฮ้ย อุ้ย โอริฮิเมะ <laughs> มันต้องงี้สิ กินโจ กินโจ ร่างที่ขโมยเกาะของอิจิโกะไปนะ เฮ้ย ดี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  น่าจะมีตัวเดียว น่าจะมีตัวเดียว เฮ้ย ตัวเดียวจริงๆด้วยเหี้ย ไอ้เหี้ย มัน มันค่อยคุ้มกับที่ไปฟาร์มมาหน่อย เอาละครับ step อ่า step ที่เก้านะครับ เดี๋ยว step ที่สิบก็การันตีอีก เฮ้ย โอริฮิเมะช่วยไว้อีกแล้ว เย็ดเค
傘ってこんな使い方もできるのね。とっても便利よ。
เนวเหรอ เฮ้ย ดวงดีจริงๆ น่าจะมีตัวเดียวเพราะโอริฮิเมะมันปฏิเสธอ่ะ มันก็ต้องออกตัวเดียวอยู่แล้ว เฮ้ย ดีใจดีใจ นะครับ step นี้การันตีนะครับ ไม่ต้องหวังโอริฮิเมะช่วยนะครับ หืม อย่างนี้ก็ตัวเดียวดิ อย่าซ้ำ ขออย่าซ้ำ
こんな使い方もできるのね。
โอ้ เนเลียอีกแล้วอ่ะ ได้เนเลีย น่าจะมีตัวเดียวแหละ มันไม่โชคดีขนาดนั้น step สุดท้าย step สุดท้าย ขอห้าดาวอีกตัว ขอห้าดาวตัวอะไรก็ได้ ซ้ำไม่ว่า แต่ขอสุดท้ายออกห้าดาวให้เถอะ ขอเนเลีย เอ้า สัตว์มันสี่ดาวอ่ะ ถือว่าคุ้มนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ได้เอ่อ ได้เนเลียมาตัวหนึ่ง เท่ว่ะ แล้วก็ได้เอ่อ กินโจ เอ้ย กินจอดิ แม่ลืมชื่อ กินโจร่างผสมโฮเคียวคุนะครับ แล้วก็นอยโทล่า นอยโทล่าร่างงานเทศกาล มันก็เท่เหมือนกันเนี่ย แต่อยากได้นอย แต่อยากได้นอยโทล่าที่ผสมกับโฮเคียวคุมากกว่านะครับ มันเท่ดี แล้วก็เป็นเนเลีย วิเนเลียร่างนี้ก็สวย เดี๋ยวทำแบบตีเนเลียสักสามตัวเงี้ย แล้วก็เป็นเอ่อ กินโจนะครับ ภาคของภาคฟูบิง เฮ้ย เป็นก็เป็นตัวที่อยากได้อยู่นะ แต่อยากได้กินโจแบบบังไคมากกว่า แล้วก็เป็นคุณลุงอ่ะ ลุงแก่ๆของตระกูลคุจิกินี่ไง นี่ครับแล้ว <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มกับที่เสียไปนะครับ ก็ เดี๋ยวขอไปดูของที่ได้รับก่อน เปิดสิบเอ็ด เปิด โอ้โห เปิดสิบเอ็ด step ของเยอะก็ไม่ไม่แปลกใจเลย <laughs> เฮ้ย ได้ชดมาอีกห้าสิบลูก ดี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  ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเล็กน้อยครับ ก็ถือว่าคุ้ม คุ้มพอควรนะครับ ได้กินจอมาสองตัวนะครับ แล้วก็ได้เน ได้เนเลียตามที่หวังนะครับ แถมเป็น แล้วก็ได้เนเลียอีกสองตัว แล้วเป็นเนเลียเทศกาลนะครับ แล้วก็ได้ นอยโทล่า แล้วก็ได้ลุงแก่ๆในตระกูลคุจิกิมาด้วยนะครับ แล้วก็มีเท่านี้แหละ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดผิด พูดชื่อผิด หรือพูดตัวละครตัวไหนผิดต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ มาเปิดกาชาให้ดูนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ถือว่า ถือว่าคลิปนี้ไม่เกลือ ไม่เกลือเท่าฮอนไกนะ เออ ฮอนไกนี่แบบ ไอ้เหี้ย ผมเปิดตั้ง สี่สิบกล่องอะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอะแต่อันนี้ถือว่ายังดีที่แบบได้ซ้ำได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับ ฮู้